แล้วแกเสือกไปยิงเธอทำไมวะ ครั้งหน้าถ้ามันอยากจะฆ่าใครให้มันลงมือเอง นี่ฉัน ทายว่าอะไรเหรอฮะ บอกดิ <laughs> ก็แปลว่า ฉันแพ้อีกแล้วดิ
สวัสดีครับ ผมบุญชนะโชควิชาโกศลนะครับนบุญฮะภาคผลงานมาก็มีเรื่อง Squid Game นะฮะเป็น001 คุณลุงโออิวนำนะฮะคุณลุงใจดีฮะแต่ว่ามีเล่ห์เหลี่ยมนิดหน่อย แล้วก็เป็นมอสโกครับจาก Money Heist สนุกสนุกทั้งนั้นนะของ Netflix ครับ เรื่องที่ชอบก็มีซีรีส์เรื่อง Squid Game นะฮะเป็นซีรีส์เกาหลี ผมว่ามาแปลกแหวกแนวมาก เพราะว่าเป็นเกมส่วนมากจะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับรัก โดยเฉพาะคุณลุงโออิวนำ001ฮะเพราะว่าดูแกเป็นคนใจดีบุคลิกลักษณะของแกก็มาแปลกกว่าผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆ แกก็น่ารักมากครับเวลาแกอยู่กับพระเอกนะฮะ
โอ้ย เหลือแค่นี้วันที่ 24 เดือนนี้เป็นวันเกิด ลูกชายฉันน่ะ
ตัวละครที่พากย์ยากก็มาจากซีรีส์เกาหลี แล้วก็ซีรีส์สเปนของ Netflix Money Heist นะฮะแล้วโดยเฉพาะผู้เล่นมอสโกที่ผมได้รับบทให้พากย์นะที่ค่อนข้างจะมีบุคลิกลักษณะ 2 แบบ ซึ่งถ้าเราดูกันจริงๆเนี่ยบางทีนึกว่าเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง แต่ว่าในความเข้มแข็งเขาก็แฝงไว้ด้วยความรักความห่วงใยลูกนะ
เธอตัวร้อนมากเลย เธอตัวร้อนจีเลยตอนนี้ แล้วแกเสือกไปยิงเธอทำไมวะ
ก็เบอร์ลินจะฆ่าเธอ จะให้ผมทำยังไง
ไอ้สารเลวเอ้ย เรามาที่นี่เพื่อปล้นเงิน ไม่ได้มาฆ่าใคร หรือช่วยชีวิตใคร ทำไมเรื่องถึงได้วุ่นวายไปได้ขนาดนี้ว่าฉันไม่เข้าใจ
พ่อใจเย็น
ในเวอร์ชั่นของภาษาสเปนนี่ก็พูดเร็วมาก ซึ่งบางทีเราก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหเกาะเขาติดยากมาก ในเวอร์ชั่นเกาหลีนี่ก็เหมือนกันนะ ก็แบบเดียวกันแล้วเป็นบทที่พากย์ยากมากตอนที่มอสโกจะตายนะ โอ้โหบทนั้นเป็นบทที่ผมว่าพากย์ยากที่จะต้องเรียกน้ำตาของคนดูออกมาให้ได้
ทำไมแก ขี้แงแบบนี้ แกเป็นผู้ชายนะ พ่อรักลูกนะ ขอบใจมากที่ช่วยดูแลแท็กซูของฉัน แล้วก็ชายแก่บ้าบอคนหนึ่ง เหมือนครอบครัว
เทคนิคในการพากย์ของผมก็คือ 1 เราต้องมีสมาธิก่อนอันดับแรก แล้วเราจะต้องมีการศึกษา ต้องศึกษาว่าหนังแต่ละเรื่องที่เราไปพากย์นั้นเน่ยเขาเป็นยังไง เราก็ต้องศึกษาว่าตัวละครที่เราพากย์นั้นเขาได้รับบทอะไร เราจะต้องเข้าให้ถึงเขา ถ้าเรามัวแต่ไปพากย์เพื่อจะให้ทันหนังหรือว่าให้จบไปในซีนหนึ่งเนี่ยเราก็จะไม่ได้ character ของหนัง เพราะอันนั้นเป็นส่วนสำคัญมาก character หนังครับ
แต่ครั้งนี้ฉันจะต้องซื้อให้เขาให้ได้ เมื่อกี้นี้ทายว่าอะไรนะ ตลอดชีวิตการขุดของฉัน ไม่เคยสนุกขนาดนี้มาก่อนเลย แนะนำตัวช้าไปหน่อย ฉันชื่อ โอมันชิก
ก็อยากจะเชิญชวน FC แล้วก็แฟน ๆ ทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะ FC ของ Netflix FC ของนบุญก็ตามนะครับ ให้มาชมภาพยนตร์ของ Netflix เยอะ ๆ นะครับ เพื่อหนังพากย์ไทยจะได้เดินหน้าต่อไปได้ โดยเฉพาะอยากจะฝาก Squid Game สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ดูนะครับเป็นซีรีส์ที่สนุกมาก แล้วก็ Money Heist นะฮะสนุกทั้ง 2 เวอร์ชันครับ เวอร์ชันเกาหลีก็สนุกเวอร์ชันสเปนยิ่งสนุกใหญ่ครับโอ้โหพูดกันเร็วมาก <laughs> นะครับเชิญชวนครับมีหนังดีๆเยอะแยะครับของ Netflix ครับ